เอาละครับท่านผู้ชมครับ มาอีกถึงอีกหนึ่งช่วงรายการนะที่น่าสนใจ
ครับ ครับ
ตอนนี้เราพามาอีกหนึ่งร้านนะฮะ
ครับ
ซึ่งร้านนี้เนี่ยมีพี่ตาลเป็นผู้ดูแล
อืม
ร้านอยู่
พี่ตาลหรือตาลไทยธรณี
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับพี่ตาลสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่ตาลนะฮะที่ร้านพี่ตาลเนี่ย
อ่า
ส่วนใหญ่จะมีวัตถุมงคลของ
ของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญครับ
หลวงปู่ของพรหมปัญโย
อืม นี่
ครับสุสานทุ่งมน
ที่ ฮะที่จังหวัด
อ่า สุรินทร์ครับ
สุรินทร์
สุรินทร์
ครับ
ฮะก็พี่ตาลเล่าประวัติคร่าวๆนิดนึงว่าทำไมถึงไปศรัทธาหลวงปู่ได้
อ๋อ ผมพอดีสมัยเป็นนักเรียนนะครับ
ครับ
อืม
ผมก็อยู่ที่ซีคอน แล้วพอดีเดินเล่นไปเดินมาก็รู้จักกับรุ่นพี่ รุ่นพี่ก็แนะนำ
ครับ
ให้มาเล่นพระ
อืม
ผมก็เลยไปลูกพี่ก็พาไปไปไหว้หลวงปู่ที่วัด
อืม
แล้วก็ศรัทธาท่าน
ฮะ ที่อีสานนั่นเลย
ที่อีสานใต้ครับ ที่
ครับ
อืม
สุรินทร์เลย
ฮะ
อืม
พอสัมผัสแล้วเจอประสบการณ์เยอะๆ ที่ตอนพิธีเสกก็เลยไล่เก็บ
โอ้ อ๋
มาเรื่อยๆ
อืม
อ
พี่ที่ที่เจออภินิหารนี่เช่นเช่นอะไรฮะ
คือตอนสมัยก่อนตอนปีสี่หนึ่งสี่สองที่ไปร่วมพิธีอะครับ
ครับ
ก็จะมีตอนพิธีเสกรอบประลัมพิธีเลย
อืม
ฝนตกแต่ในประลัมเว้นเป็นวงกลมฝนไม่ลง
อ
โอ้
ื
อ๋
ม
อันนั้นคือเห็นกับตาด้วยตัวเอง
อ
ครับครับ
อ่า
ครับ
ครับผม แล้วก็มีบางคนเอารองพระกิ่ง
ครับ
ครับ
ไปตัดลุงก็ขาด
โอ้พระเก่งตัดร่วงขาดเลย
ก็เลย ก็เห็นกับตากันมาก็เลยไล่เก็บกันมาตั้งแต่สมัยนู้นตั้งแต่ปีสี่หนึ่ง
อ๋อ
อื
อืมอืม
ม
ครับผม
อืม
ครับจนจนถึงทุกวันนี้เก็บวัตถุมงคลตรงนี้ก็ได้เยอะเยอะแล้ว
ก็ผมว่าเยอะครับ
อืม
เยอะแล้วนะฮะ
ครับ
อืมครับผมอ้าวพี่เปรมเอาไงดี
ทีนี้เอ่อไม่ทราบว่าจะแนะนำให้ท่านผู้ชมได้พอรู้จัก วัตถุมงคลที่เด่นๆของหลวงปู่หงษ์นะครับพอมีอะไรบ้างนะครับ
ก็ครับผม นั่นก็เป็นยุคต้นก่อนแล้วกันครับ ก็จะเป็นเหรียญขุดสระ
ครับ โอ้เหรียญขุดสระนะครับเหรียญขุดสระ
ครับ
เหรียญขุดสระก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
ครับ อืมเหรียญใบเหมือนกับเหรียญเสมาเหมือนกัน
เหรียญเสมาขุดสระครับผม
ครับครับ
ททำไมเรียกขุสาอะพี่
สมัย อ่า หลวงปู่ท่านมีวัตถุประสงค์ตอนที่ทำวัตถุมงคลคือ
ครับ
ท่านเอาเงินไปขุดสระเพื่อซื้อที่จากชาวบ้านเพื่อมาขุดสระเพื่อปล่อยสัตว์ปล่อยเต่าปล่อย
อืม ครับ
อ๋
อ๋
ปลาซื้อที่
อ
อ
ชาวบ้านเพื่อไม่ให้ชาวบ้านไปตัดป่า
ครับ
อ่า
ครับ ครับ
เอามาเลี้ยงเอามาปล่อยสัตว์ตัดปล่อยงูปล่อยเต่าปล่อยอะไรทุกอย่าง
อ๋อที่
ครับ
ท่านเป็นนักท่านเป็นพระอนุรักษ์
สระนั้น อ่า
ครับ
อนุรักษ์ป่าเห็น
อืม
ครับผม
พี่ตาลบอกซื้อที่ไปปลูกป่า
ใช่ครับ
อื
อื
ผม
ม
มอ่า
ก็ได้หลายได้เป็นร้อยร้อยไร่อะครับ
โอ้โอ้โหนะครับ
ได้เกียรติบัตรจากพระเทพก็ได้
ครับ
ครับ
พระนักอนุรักษ์
อืม
อืม
อืมอืมโอ้ก็ได้รุ่นแรกนะครับปีอะไรนะครับรุ่นแรก
ซีหนึ่งครับ
สี่หนึ่งเอ๊ะเห็นแว่วๆว่ากว่าท่านจะได้สร้างวัตถุมงคลนี่ต้องเท่าไหร่ครับ
ครูบาอาจารย์ท่านบอกให้สร้างตอนท่านอายุ แปดสิบ ถึงจะเป็นรูปวัตถุมงคลเหมือนหลวงปู่ได้
อืม
อืม
ก่อนหน้านี้ก็จะทำเป็นพวกตะกรุดคาดเอว ตะกรุด
อืม
ครับ
อ่า ตะกรุด สิบสอง ดอกตั้งแต่สมัย
อ๋
อืม
ก่อน
ครับ
อไอ้
แต่ที่เป็นรูปเหมือนท่าน
รูปเหมือนบูชาเนี่ยไม่ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย พระครูบาอาจารย์ห้ามไว้
ต้องแปดสิบ
ต้องแปดสิบ
อ๋อ
โอ้โห
ครับ
แปดสิบนี่ก็จะเหลือได้ไม่เท่าไหร่สิครับมี
ก็ท่านทำวัตถุมงคลครั้งแรกโดยที่ตั้งใจตั้งตั้งแต่ออกมาก็คือเริ่มตั้งแต่ตอนอายุ แปดสิบถึงหลวงปู่มรณภาพ
อ่า
อายุ เก้าสิบเจ็ด
เก้าสิบเจ็ด
ครับ
ก็ได้แค่สิบเจ็ดปี
ครับผม
คงไม่ได้ออกทุกปีนะครับ
ก็ออกทุกปีครับปี
ออกทุกปีเหรอ
ออกทุกปี
ปีปีหนึ่งเฉลี่ยปีละประมาณสองรุ่น
อ๋อ อ๋อ
ต้นปีปลายปีเพื่อหาเงินไปซื้อที่ชาวบ้านมาสร้างต้นปลูกต้นไม้
ที่ อนุรักษ์อ๋ออย่างนั้นท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงละสบายมากอืม
อืม ครับ
นะครับอ๋อครับเชิญเชิญครับต่อพี่แล้วมีมีทางอะไรอีกเอ่ย
นอกจากขุดสระแล้ว
แล้วในยุคต้นก็จะเป็นกิ่งแซยิด
อ่า
หลวงปู่เททองเอง
ครับ
อืม
กริ่งแซยิดเห
อืม
กิ่งแซยิดใช่
รอครับองค์องค์ไหนครับพี่?
อ่า นี่ครับ สามองค์เนี่ยครับ
โอ้โหองค์ใหญ่เลยนะฮะเนี่ย
อัน องค์ใหญ่ครับ
องค์ใหญ่เลยนะครับ
นี่ครับ
โอ้โหครับ
อันนี้เป็นสำริดก้นครอบเงินสร้าง แปดสิบ องค์
อ๋อ
อ๋อ ก้นครอบเงิน
ก้นเงิน ก้นเงินครับ
ก้นเงินก้นเงิน
ก้นเงินนะฮะ
อันนี้เป็นนวะก้นเงิน
โอ้เนื้อกลับดำเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยตามภาษาเซียนก็ต้องว่าสำริดที่เดชสำริดที่ผลกันแล้ว
ครับ
อันนี้นวอันนี้เป็นนวะ
นะฮะเนื้อกลับดำ เนื้อนวะกลับดำเนี่ยนะครับ
สำริดอยู่นี่
สำริดอยู่นี่ สำริด
สำริด
เออ
สร้างน้อย แปดสิบ
เช่าเช่าบูชาเท่าไรครับเนี่ย?
ไม่ใช่หมายถึงว่าเนื้อนวะพอกลับ
ก็ประมาณหกหมื่น กว่าบาท
เขาเรียกว่าเนื้อนวะเนี่ยพอกลับดำแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าสำริดที่เดชสำริดที่ผล
หกหมื่น กว่าบาท สำ สัมฤทธิผล
อ่าใช่ครับผม
อา
คือพูดง่ายๆว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนกับเข้าขั้นเรียบร้อยแล้วเข้าขั้นเรียบร้อยแล้วอ่า
อา อ๋อ ครับ
แล้วนวะใช้นวะเต็มสูตรจริงๆไม่ใช่นวะโรงงาน
อืม อ่า <laughs> นอกโรงงานนี่ไม่ค่อยกลับดำเท่าไหร่นานครับนานนานกว่าจะกลับดำ
หกหมื่น บาทครับองค์นี้
หกหมื่นนะครับแล้วนี่ล่ะครับ
อันนี้อยู่ประมาณสี่หมื่นกว่า
สี่หมื่นกว่าโอ้นี่นี่นี่ครับ
ลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่ก็ตามเก็บกัน
ก็ส่วนใหญ่ของไปที่สิงคโปร์มาเลไต้หวันเยอะครับผม
โอ้ลูกศิษย์อินเตอร์ทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ
ครับ
โอ้โห คนไทยนี่แย่หน่อยนะ
อืม
คนไทยก็เก็บช่วงหลัง
อืม <laughs> มาทีหลังเขาอีก
ๆมาทีหลัง
เออพวกทำไมพวกนั้นถึงได้รู้กิตติศัพท์หลวงพ่อครับหลวงปู่
คือเขาเคยประสบหลายๆคนคือรถคว่ำไม่เป็นไร
อืม
ครับ
ห้อยเหรียญหลวงปู่อยู่เขาก็เลยมา
ครับ
อืม
ไล่เก็บของยุคต้นหมดเลย
โอ
อย่างกิ่งแซยิด
อืม
้
ก็หายจากสนามไปซะเยอะ
ครับ
โอ้ไปทางนู้น
ไปทางนู้น
โอ้ได้ข่าวว่าเดี๋ยวนี้จริงๆพวกสิงคโปร์ไต้หวันนี่เปิดแผงพระกันนะครับ
ใช่ มาเหมาไปเยอะเหมือนกันครับ
อืมบางทีพวกเราอยากได้ต้องอ่านบินไปเช่าบูชาทางนู้น
บินไปเช่าใช่
<laughs> ครับอืมเชิญครับพี่ต่อเลยต่อเลย
อาครับต่อครับ
แล้วก็จะเป็น เอ่อ รุ่นแรกเหมือนกัน ก็จะเป็นพระขัน เอ้ย เป็นกริชครับ
เป็นกริช
โอ้
กริชรุ่นแรก
โอ้ที่แรกผมนึกว่ามีดหมอที่แท้เป็น
อ๋อ
เป็นกริชหลวงปู่ทำกริช
กริช โอ้โถ
รุ่นแรก ท่านจะลงอักขระจารไว้ทำจากอาวุธโบราณ
นี่ครับ
ครับ
มาหลอม
โอ้
ครับ
โอ
ตาม้สูตรโบราณเป๊ะเลย
ก็คือพวกมีดพวกดาบโบราณมาหลอม
ครับ
ครับอ๋อมันแล้วมาหลอมใหม่
เป็นใบสำริด ด้ามนี้เป็น อ่า ด้ามงาฝักงา
ด้ามงาแกะ
ครับ
ใช่ แล้วก็เป็นกรรมการ ยี่สิบเก้า เล่ม เป็น อ่า แหนบสามกษัตริย์
โอ
อืม
ถ้าอย่างนี้เป็นธรรมดา
้ ครับ
ธรรมดา
อ่า
อย่างนี้ร้อย ถ้าจำไม่ผิด ร้อยยี่สิบ เล่ม
โอ้ ร้อยยี่สิบอันนี้เท่าไหร่นะฮะสาม
ครับผม ประ ประมาณยี่สิบเก้าครับผม
ครับยี่สิบเก้า นี่ บูชาเท่าไหร่เนี่ยครับ
ก็ถ้าด้ามนี้ก็น่าจะตก สี่หมื่น กว่าครับผมถ้าอย่างนี้ก็
สี่หมื่นกว่านะครับ
สามหมื่น กว่า
สามหมื่นกว่า นะครับโอ้โหนี่
อืม
แต่ท่านมีให้เลือก
นี่
มันไม่ใช่มีแพงอย่างเดียวครับมีรุ่นหลังๆลงมาก็ราคาเบาลงมาเยอะ
ครับ ราบอลอ๋อ
อืม
ก็เบาๆนี่จะประมาณสัก
ก็ล่าสุดก็น่าจะอยู่รุ่นใหม่ๆ ก็ตกอยู่ สามพัน
สามพันสี่พันก็ยังพอหากันได้อันนี้เรียกว่าถึงว่าสุดยอดเลยนะครับ
ใช่ครับ
ไม่เก็บนี่สิงคโปร์เอานะฮะ <laughs> เออแล้ว
แล้วก็
ครับ
ท่านดังอีกอย่างหนึ่งก็คือกุมาร
กุมารอืม
ครับ
อ่าฮะ กุมารพอดีผมไม่ได้เตรียมมา ก็จะมี
ไม่เป็นไร
ยุคต้นท่านก็จะมีกุมารคงทอง กุมารทองเพชร
ครับ
กุมารพ่วงเพชร
ครับ
ท่านจะเป็นสายเทพ
ครับ
ไม่ใช่เข้าผี ไม่ใช่ใช้ผงกระดูกอะไรเลย
อ๋อ
อัญเชิญวิญญาณเทพอย่างเดียว
อ๋อ ครับๆ
อ๋อเหรอฮะ
ก็ ส่วนใหญ่คนเอาไปก็ค้าขายดี
อืม
ครับ
อืม
แม่ค้าเยอะพอสมควรนะครับ ที่เช่าไป
ครับ
อืมครับ
แล้วก็บอกต่อแล้วราคาค่อนข้างที่จะสูงเฉพาะสำหรับรุ่นแรก
ครับ
ประมาณนะครับ
อืม
คร่าวๆเอาตัวเลขกลมๆได้ครับ
ตัวเลขกลมๆ ผมว่าครบชุดมีเกือบแสนกว่าบาทนะครับ
โอ้โห
องค์ไซส์ประมาณนี้ฮะ แต่นี่รุ่นสอง
ครับ อ๋อนี่รุ่นสองครับอ๋อครับผม
ครับผม แล้วก็พอยุคหลังก็จะมีอีกองค์นึงมาก็ต่อมาเรื่อยๆ
อืม อืมฮึอืมฮึ
ก็เบาลงมาเรื่อยๆขยับลงมา
ครับก็ราคาก็จะลดหลั่นลงไป อ่าเรียกว่าไม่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 แพงเกินไปนัก
ครับผม
ครับ อ้อ
แล้วก็อีกวิชาหนึ่งก็เป็นไม้เป็นหวายครู
หวายครู
หวายครู อันนี้ไม่เคยเห็นครับ
หวายครูก็จะเป็นเศียรพระพรหม
เออ ครับ
ครับ
อันนี้คือไซส์เล็ก
ครับ
รุ่นแรกไซส์เล็กปีสี่สองออกโดยมหาเศรษฐี
ครับ ครับ
จะขนาดประมาณห้านิ้ว
อืม
อืม
ครับ
อันนี้ทางทาง
นะครับผม
ทาง
ทำน้ำมนต์ได้ทำ
เอาทำน้ำมนต์ครับ
ไล่ผี
น้ำมนต์ไล่ผีครอบจักรวาล
ครับ
เออ วาน
หลวงปู่บอกอธิษฐานได้ร้อยแปดเลย
อืม ครับ
เคยมีกัปตันเครื่องบิน ขับเครื่องบินแล้วก็เจอเมฆครึ้มเลยครับแล้วก็อาราธนาเมฆแหวกทาง
ครับ
โอ
อื
้
ม
กัปตันเครื่องบินก็มาเหมาตอนสมัยปีสี่สาม สี่สี่ก็ไปเหมาเป็นถุงเหมือนกัน
เหรอครับ
ไปแจก
อืม
อ๋อ ดีครับดี
อันนี้ถือว่าไซส์เล็กนะครับ
ไซซ์เล็กนะครับ
จะมีไซส์ยาวประมาณสักฟุตกว่า
อืม
อืม
น่าจะเหมาะตั้งที่บ้านผมไม่ได้พกมาแล้วก็จะมีด้ามรุ่นสองจะเป็นถั่วตลับปัดไม้ด้ามมุกยาวขนาดนี้
อืม โอ้
ครับ
เหรอครับ อืม นั่นน่ะ
ครับผม
อ๋อ อันนี้
แต่ท่านก็ยังทำออกมาเรื่อยๆลูกศิษย์สร้างมาให้ท่านเสกมาเรื่อยๆก็จะเบาลงเรื่อยๆราคา
ครับ ไม่เป็นไรเราเอาพุทธคุณ
ครับ
แล้ว แล้วอันนี้บูชากันยังไงครับ
ประมาณหมื่น
หมื่นหนึ่งนะครับ
หมื่นหนึ่ง
อ๋อ
ประมาณนั้นครับ
ครับผม อันนี้ไม่ได้เป็นกัปตันก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เอาไว้แหวกทางเวลาเมียไล่
ครับผม
<chuckles> ครับอืม
ครับผม
ครับผม
แล้วก็วิชาเอกของท่านที่ลูกศิษย์รู้จักกันดีๆก็จะมีอีกหลักๆคือจะมีตะกรุดกับปากกา
อา อา ๆอันนี้เหมาะ
อืม
เดี๋ยวผมเริ่ม
มากกับนักศึกษาไหมครับ?
เดี๋ยวผมเริ่มปากกาก่อน
<chuckles> ครับผม ครับ
ครับ ๆ
ปากกาเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาส่วนใหญ่ก็นักศึกษา
ๆ นักศึกษานั่นน่ะนะ
แน่นอนเลยอธิอาราธนาทำข้อสอบ
ใคร อืม นี่
ก็หลายคนก็ติดสจวตติดอะไรกันมาก็เยอะ
อา ไป
ครับ
ก็เพราะปากกา
สอบเข้า
ครับ
ท่านนี่แหละ
สอบเลื่อนขั้นสอบอะไรนะครับ
อืม
ใช่ครับ
อา
ก็ปากกาหลวงปู่ก็จะมีทำมาหลายหลายครั้ง
ครับ
รุ่นแรกที่จะเป็นจะเป็นแบบนี้ครับลักษณะนี้
อืม
รุ่นแรกก็จะเป็นหัวอุปคุต
โอ้โฮ มังคุดด้วยนะครับ
ครั้งแรกจริงๆจะเป็นหัว พระพิฆเนศปางอ้อมจักรวาลแบบนี้ครับ
อืม
จะอยู่ข้างบน
อ๋อ
แต่ด้ามเป็นกริบด้วยแล้วถอดเป็นปากกาแต่ของสาบสูญไปจากสนามนานแล้ว
อื
<laughs>
ม
ไม่รู้ไปไหนหมดแปดสิบเล่ม้
โอ แปดสิบเล่ม
ครับ
แปดสิบสี่เล่ม
เหรอครับ
ไม่เคยได้วนกลับมาอีกเลย
อ๋อ
แทบไม่เจอแบบ
จะไม่เจอเลยนะครับ อะฮะ
ผมออกไปเมื่อสิบกว่าปีก่อนก็ด้ามเดียวแล้วก็หายสาบสูญไปเลย
อาเหรอ ไปหา บี ทู อง บี ทู เอส ไม่มีนะ ไม่มีครับ
อะฮะ
อ่าอันนี้ก็จะถ้าที่พูดจริงๆก็อาจจะเป็นรุ่นสองเป็นหัวอุปคุต
เออ อะฮะ ครับ
ก็จะเป็นปากกาเขียนปกติหลวงปู่ลงเมตตาลงอักขระจาร
เจ็บนะครับ โอ้
ท่านก็บอกอธิษฐานได้ร้อยแปดพันประการ
ครับ
ทำน้ำมนต์ทำข้อสอบแล้วก็หลายหลายเรื่อง
หลายเรื่องนะครับ
เพราะเคยมีลูกศิษย์ที่เป็นต่างชาติเป็นฝรั่งท่านนับถือไอ้เขานับถือศาสนาคริสต์นะครับ
ครับ อา
เขาก็ห้อยพระไม่ได้
ๆ ครับ
ครับ
แฟนเขาก็ซื้ออันนี้ให้
อา
แล้วก็มีประสบการณ์คือ อ่าโจรเขาจี้
อืม
เขาก็ไม่รู้ทำอะไรอาราธนา
อืม
อือฮึ
พออาราธนาเสร็จหยิบปากกามาโจรก็วิ่งหนีไปเลย
อ๋อเหรอ
แต่นี่คือเขาเล่าให้ฟัง
อืม
อ่
อื
<laughs> ครับผม
า
มเขาเล่าให้ฟัง
แล้วแล้วหมึกเติมได้ไหมครับ
อ่า
ประสบการณ์
หมึกเติม
หมึกเติมได้ครับคือ
หมึกเติมได้นะฮะท่านผู้ชมไม่ต้อง
สามารถถอดแล้วก็เปลี่ยนได้
อืม ไม่ใช่หมดแล้วหมดเลยนะครับ
ครับผม
อ๋อ
แล้วก็
อืม
เลยนะ
จะมีช่วงหลังมาก็จะเป็นปากกา อย่างนี้เขาเรียกว่าปากกาที่เอาไปขึ้นพานครู ขันครูจานกันเองไอ้นี่ก็หลายหลักหลายตังค์เหมือนกันครับก็สมัยนี้ถ้าพิสูจน์ลายมือกันได้ก็เป็นหมื่นเหมือนกัน
ครับ
คือหมายความว่าเอาปากกาที่เราซื้อเนี่ยแล้วไปให้หลวงปู่
เอาไปให้ท่าน จาน
ลงจานซะ อ๋
ใช่
อืม
อ อันนี้ก็ต้องพิสูจน์ลายมือกันหน่อย
พิสูจน์ลายมือกัน
ครับอันนี้นี่
ก็จะมีเป็นปากกาจีนสมัยก่อน
ฮีโร่ผมจำได้เนี่ยผมใช้สมัยผมเด็กๆยี่ห้อฮีโร่
สมัยก่อน ลาย ลายมือหลวงปู่จานอย่างเงี้ย
โอ้โหแหมรู้ไม่ทันไม่งั้นป่านนี้ผมติดหมอติดวิศวะไปแล้ว
โอ้ยถ้า คือถ้าผมรู้ทันผมก็ไปเหมาปากกาปากเกอร์ให้หลวงปู่จานกัน
เออ
เอ
เนอะ
สนุกเลย
แม
อ
แล้วก็พอช่วงหลังๆเนี่ยหลวงปู่อายุเยอะขึ้น
่
ครับ
ครับ
สมัยตอนแปดสิบเนี่ยหลวงปู่ยังจานได้ยัง
อืม
ครับ
แข็งแรงอยู่
ครับ
พอสักเริ่มหลังๆมาลูกศิษย์อยากได้เยอะ
อ่ะ
หลวงปู่ก็เลยออกอ่าลูกศิษย์ก็เลยทำเป็นนี่ปากกาด้ามต่อ ก็คือสามารถที่ไม่ต้องจานต่อได้ ก็ คือด้ามครูต้องจานอักขระสามารถที่จะทำเอาไปอาราธนาต่อด้ามต่อได้
ครับ
ฮะเหรอ
นะฮะแต่พอด้ามต่อเนี่ยไปต่อด้ามอื่นไม่ได้
อ๋อ
แต่ราคาก็เบาลงมาเยอะด้ามตอนนี้ที่สุสานทำบุญประมาณพันกว่าบาท
อืม พันกว่าบาท
ก็
อืม
เป็น
ใช้ได้ปกติ
หลวงพ่อหลวงปู่จานไว้
อันนี้ไม่ได้จานครับ
อ๋อแล้วเราเราต่ออันเนี้ยไปต่อจากที่จานด้วยไง
ก็คือ อ่าคือเอาด้ามนี้ครับ
อ๋อ
ด้ามนี้ต่อออกมาแต่นี่คือต่อจากพิธี
ต่อมา อ๋อ
ก็เลยปกติทำบุญออกมารู้สึกตอนนี้จะน่าจะอยู่ประมาณพันกว่าบาท
พันกว่าบาทนะครับอืม
ก็ใช้แทนกันได้ในราคาเบา
อืม ครับ
ซึ่งถ้าอย่างนี้ก็หลายตังค์อยู่
อืมอืมอ๋อ
อืม เอาละครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ได้รับทราบนะฮะ เกี่ยวกับ
ฮะ
เอ่อ วัตถุมงคลของหลวงปู่นะครับมาพระกริ่ง
ทุกคน ครับ
นะครับเหรียญขุสะ
เหรียญ ครับ
นะครับ เอ่อ ปากกา
กริด
กุมาร
ครับ
นะครับ กริด เดี๋ยวช่วงหน้าครับ ยังมีวัตถุมงคลของหลวงปู่นั่นก็คือตะกรุด แต่เราไว้ช่วงหน้าดีกว่า
ฮะ ครับ
ช่วงนี้เราพักสักครู่ครับ
ครับผม
ครับผม